หลังจากที่เรามามาถ่าย แล้วก็มาเจอ
ค่ะ
ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงยังไงไหมมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ อัศจรรย์ใจหรือว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆกับเราไหมที่
แป๊บนึงยังไม่ยังไม่สั่ง ไอ้สั่ง
ทุกคน เอฟ ซี ของคุณไนท์แล้วก็โยนะ ขอให้มาจุดให้ดู เดี๋ยวได้ตัวไหนมาบอก
อืมนี่ก็เราก็รอไปเรื่อยๆนะครับผม จุดธูปดอกที่สองนะครับผมจุดคนละดอกใช่ไหมอะไรนะน้องโย นะครับผมสวัสดีครับผม
โอ้ ของหนู
สาม ให้ถ่ายรูปแล้วก็
เดินไปถ่ายข้างหน้าก็ได้ไปข้างหน้านะหันมานั่งนี่
เออมันบอกว่าต้นไม้อะไรต้นไหนไม่ต้นหนอกเนี่ย
เดินไปมุมนู้นก็ได้เดินไปถ่ายเข้ามานะไปไปถ่ายเข้ามา
ไม่อยาก
เดินยาวไปเลย
แม่ไปไหนอ่ะ ไม่ได้เดี๋ยวเรากลับมาดู
เดินถ่ายคลิปตรงนี้รอ แป๊บเดียว ไม่นาน
ไม่ไปตรงนู้น
โอ้ยเพิ่งมีตอนจะไม่สูง
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง โอ้ยผมเก็บโทรศัพท์ไว้แล้วน่าจะสัก เกือบสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วมั้งใกล้แล้วนะครับ สิบหกกว่า สิบหกสี่แปดนะครับใกล้จะสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับตอนนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวเรารอเลขธูปของน้องกุดไนท์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้น้องก็ถ่ายคลิปก่อน
น้องพูดไหน
นะครับ
เจ็ดสองอะไรลูก
อืม
เจ็ดสองอะไรก็ไม่รู้
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดใช่ไหม
พี่ใกล้จะปักยัง
รอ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 คุยกับเราสักแป๊บหนึ่ง
คุยได้คุยตอนนี้ได้เลย
อะไรบ้างแล้วใช่ไหม โอเค
รอให้พูดมัน
เอ่อรอระหว่างรอทูปพอดีเนาะเอามาตรงนี้แล้วกันจะได้แจ้งแจ้ง
พี่จะพี่จะคุยเรื่องอะไรนะ
สั้นๆสั้นๆถามสั้นๆ ไปไปถ่ายทางนู้น หรือว่าเราจะหันไปทางนี้ดี
เรานั่งอยู่ตรงนี้ไหมแล้วจะให้พี่เขาถ่ายมันจะได้เห็น
เออเออดีดีดีทำมา
ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
อ่ะยืนก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ยืนต่ำกว่า มันจะได้แบบ
จะได้สูง
เออมันจะได้ใกล้เคียงกัน เออเพราะว่าใส่ไม้อยู่เออ
ถ่ายหน่อย
อ่ะขออนุญาตนะ
หนูใส่หนูใส่ของเออ
ไม่ไม่อันนี้ของพี่ไง
อ๋อ หนูคิดว่าจะถ่ายของหนูด้วยถ่ายถ่ายของหนูด้วยนะ
เออ อ่า
พร้อมค่ะระวังนะพี่เมื่อกี้หนูโดนกิ่งไม้ล้มมาอยู่
เออ ไม่มีแล้วแหละ โอเคครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสดีมากๆเลยบังเอิญว่าเจอน้องเขานะครับผม นะครับก็อาสวัสดีน้องเขาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่จริงก็เจอกันตอนเดินเข้ามาผมกำลังจะออกไปส่วนน้องเขาจะเข้ามานะครับไม่ได้นัดกันเลยไม่ได้ถามอะไรกันเลยนะฮะ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูเห็นพี่ไลฟ์สด
อ่ะ
<laughs> เห็นพี่ไลฟ์สดอยู่
อ๋อเห็นเห็นเห็นไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าก็
เห็นอยู่ใน TikTok
ไม่มีอะไรจะถามมากอันดับแรกเลยอยากจะถามว่าวันที่มาเจอวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้ว
ยี่ ยี่สิบสี่เดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะเดือนเก้า
อ๋อยี่สิบสี่เดือนที่แล้ว
เดือนเก้าเนาะ
เวลาประมาณกี่โมง
ประมาณบ่ายสามค่ะ
ประมาณบ่ายสามโมงตอนนั้นเรามาตกปลาเนาะ
อืม ใช่ค่ะตกปลาพี่เขาก็จะตกปลาอยู่ตรงพี่คนนั้นยืนเออนั่งอยู่
ที่เรา
หนูก็จะมาเข้าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ก็เลยเห็น
อืม ตอนนั้นรกมากไหมตรงเนี้ย
รกมากเลยค่ะผักกุ่นหนูอยู่ตรงนี้เต็มเลยตอนนี้หายหมดเลย
มันมี มันมีรอยเท้าไหมหมายถึงว่าทางเดินหรือยังตอนนั้น
มีค่ะแต่ว่ามีแบบคนเดียวเดิน
แต่มันเล็กๆอ๋อเป็นช่องเล็กๆเดินคนเดียว
ใช่ค่ะเดินได้คนเดียว อ่า
อืมแล้วเราก็ หันมาเจอเลย
ใช่หนูเจอหนูเจอตอนพี่โยแกล้งก็จะถ่ายอย่างนี้แต่ก็เห็น แล้วหนูก็นั่งฝั่งนี้หนูก็เห็นเหมือนกัน
อ๋อแล้วเรา
แต่เราเห็นอ่ะเราจะไม่เห็นเหมือนคนอื่นเนาะก็คือเขาบอกว่าเขาเห็นแต่ว่าเขาบอกว่าอาจจะเป็นก้อนหินเนาะแต่หนูเห็นหนูก็รู้เลยว่ามันมันคล้ายๆหัวงูนะ
อ่าคล้ายๆหัวงูอืม
ใช่ หนูก็เลยดูมันแปลกๆละ ต้องถ่ายละ
อ่า อ่า
<laughs>
แล้วขณะที่คิดว่าถ่ายไปเนี่ย จริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่สายนี้ถูกไหมคอนเทนต์เราเออไม่ใช่แล้วทำไมถึงคิดจะถ่ายลงคิดยังไงอะตอนนั้น
ไม่ใช่เลยค่ะใช่ค่ะหนูไม่ใช่เลย ก็เพราะมันเหมือน เหมือนเลยเหมือนอย่างเดียวเลย
เออเรามั่นใจว่าเหมือนหัวงูเลย
ใช่ค่ะก็เลยถ่ายลง
อ่าก็เลยถ่ายลง
ให้ทุกคนดูว่าเหมือนเหมือนไหมเหมือนจริงไหม
อืม แล้วเราคิดว่ามันจะดังไหมคลิปที่เราถ่ายลงไปหรือรูปที่เราถ่ายลงไป
หนูคิดว่ามันหนูคิดว่ามันไม่ดังนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ไม่ใช่สายมูหนูหนูไม่คิดว่าสายมูจะเยอะขนาดนี้ด้วย
อ่า เออ
<laughs> เขาก็เลยแบบเข้ามาดูมันก็เลยดัง
เออก็ก็เออก็ก็แปลกนะอัศจรรย์จริงๆปกติแล้วถ้าไม่ใช่คอนเทนต์แนวนี้ถ่ายไม่ขึ้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่
จริงๆถูกเราเราก็น่าจะรู้นะเพราะเราก็ทำคอนเทนต์มาก็จะรู้
ใช่หนูว่ามันไม่ธรรมดาถ้าธรรมดามันไม่ขึ้นขนาดนี้แล้วพี่
น่าเห็นไหมเออนั่นแหละนี่เหมือนกันเลย
ไม่ธรรมดา
เออ นี่ก็ วัวผ่านมาจะสองสัปดาห์แล้วเนาะ
อืมอืม
แล้วเราหลังจากที่เรามามาถ่าย แล้วก็มาเจอ
ค่ะ
ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงยังไงไหมมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ อัศจรรย์ใจหรือว่ามันมีเหตุการณ์แปลกๆกับเราไหมที่เราได้รับอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็คือมันดีขึ้นทุกอย่าง ก็คือชีวิตดีขึ้นงานเข้ารัวมั่ง
อืม งานเยอะขึ้น
ใช่ค่ะงานรัว
ก็เหนื่อยสิถ้าอย่างนั้น
เหนื่อยค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้หักโหมเกินไปหนูก็รับพอดี
อืม อืม
พอดีเท่าที่ตัวเองไหว
อืมแล้ววันนี้เห็น
เท่าที่ได้
วันนี้เห็นว่าไปรับงานไปไปรับงานอะไรมานะ
เอ่อขึ้นไปทับเบิกวันวันก่อนเหรอคะ
ไม่ไม่ที่ที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเออ
เอาวันนี้เหรอ ที่ผ่านมาอ๋อหนูก็จะมารับงานถ่ายคอนเทนต์อ่า
วันนี้
ไปหาอาหาร ตามธรรมชาติมาทำกับข้าวให้ทุกคนดูนี่แหละ
แล้วหลังจากนี้ไป
ทำหมดแหละ
เราจะมาอีกไหม เพราะว่าก่อนนั้นนี่เห็นว่าเอ่อไม่กล้ามาหรือว่าไม่มาอะไรทำนองนี้เกิดอะไรขึ้นตอนนั้นทำไมถึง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 ไม่มาต่อเนื่องอ่ะพูดง่ายๆอ่า
อ๋อ ไม่ใช่หนูว่ารับงานหนูรับงานใช่ถ้าใครติดตามคุณไนท์ในบ้านฟ้าแล้วก็ใน
อ๋อ
TikTok ก็จะเห็นว่าคุณไนท์รับงาน
อืม
รับงานเยอะมากทั้งรีวิวนู่นนี่นั่นเนาะก็ถ่ายงานของเราไปเรื่อยๆ
อ๋อนึก
จนแบบคุณไนท์ก็คิดว่าเออสมควรนั่นแหละมาอัปเดตให้ทุกคนดู
นึกว่ากลัวทัวร์ตอนนั้นอ่ะเห็นมีทัวร์ลงนิดนึงไม่ได้กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว ไม่กลัว ตัวไม่ได้ลง
อ๋อเลยเอาเห็นเห็นว่า
เขาก็เขาก็แค่บอกว่าให้มาทำไมไม่พามาดูอีกอะไรเงี้ยเพราะหนูยังไม่ว่างนะคะทุกคนเข้าใจนะยังไม่ว่าง
อ๋อ เออยังไม่ว่าง นะครับ
ถ้าว่างก็จะพามาดูนี่แหละ
แสดงว่าอนาคตนี่ถ้าเกิดว่าว่างปุ๊บก็จะมาเรื่อย
ใช่ค่ะมาเรื่อยๆไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งอยู่แล้ว
ๆอืม
ก็จะมาดูเรื่อย
คืออาถามคำถามสุดท้ายก่อนหน้านี้เรามีความเชื่อเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับไหม
ๆหนูเหรอ
อ่าปกติเรานับถืออะไร
พุทธศาสนาพุทธแล้วก็บรรพบุรุษค่ะไหว้บรรพบุรุษ
อ่านับถือผีบรรพบุรุษอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออแต่ไม่ได้มีความเชื่อแบบว่า อ่าลักษณะนี้
หนูไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
ตอนแรกนะ
อ่าครับผมก่อนหน้านี้
อืมไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้ว
หลังจากนี้ล่ะทีนี้เออไม่ใช่หลังจากนี้ตอนนี้ล่ะ
เชื่อค่ะเชื่อ
เริ่มเชื่อแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมเพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนาะ
ใช่ค่ะมันเปลี่ยนไปหมดละ
อืม
คือมันแปลกมันแปลกเอาจริงคือทุกอย่างมันแปลกมากเหมือนตอนที่เรายังไม่มาเจอ
อ๋ออีกถามเรื่องนึงลืมที่บอกว่าขอยอดวิว ขอยังไงนะตอนนั้นทำไมถึงถึงได้คิดได้ขอ
คือเราคิดว่าเรากลับไปถึงบ้านใช่ไหม
อืมอืม
แล้วยอดวิวมันดีเราก็คิดว่าเราก็นึกถึงท่านเลย
อืม
คิดในใจว่า ถ้าถึงห้าล้านวิวนะจะกลับมาไหว้ นอนพรุ่งนี้ตื่นมาก็ห้าล้านพอดีเป๊ะเลยไม่เกินด้วย
อืม อ
เป๊ะมากื
มอืม
ก็เลยกลับมาไหว้แล้วก็ทุกคนก็เลยรู้จักทุกวันนี้
อ๋อ
ค่ะ
ก็เห็นอันนี้พี่เห็นน้องอธิษฐานคลิปนั้นแหละเห็นคลิปนั้นเราก็เลยทำตาม
<laughs> ใช่ใช่ อ่าอ่า
ก็เลยใช้วิธีว่า Facebook มันปิดการมองเห็นอ่าขอยอดวิวหลักแสน
ฟังไหม
แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่ได้ถ่ายที่นี่นะคือถ่ายที่ชายแดนขอยอดวิวหลักแสน
อ่า ค่ะค่ะ อืม
มันขึ้นสามคลิปเราก็เฮ้ยทำไมมันเป็นไปได้วะแต่ว่าตอนที่พูดน่ะบอกว่าจะมาถ่ายให้ใช้คำนี้นะ
อ่าอ่า
แค่ว่าบอกว่าถ้ายอดวิวขึ้นอาจจะมาถ่ายให้ปรากฏมันขึ้นเลยเดินทางมาถ่ายก็เลยได้มาบนสิบล้านวิวปรากฏว่าก็ได้จริงนะ
ค่ะ อืมอืม ได
เพราะทั้ง้ที่แบบช่องเรามันก็ไม่เคยได้สิบล้านวิว
เอง หนูเห็นหนูเห็นพี่หนูเห็นพี่ก่อนที่คลิปแรกเลย
อันนี้แปลกเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นแบบรันมาอยู่คลิปนึงก่อนที่มันจะปังอ่ะหนูไปดูอยู่ผู้ติดตามยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลย
อ่า อ่าใช่
ตอนนี้คือแบบ
ตอนนั้นแสนแสนเดียว
ใช่ใช่
ช่วงมานะ
ตอนนี้คือสามแสนละ หนูไปส่องละ
ถึงแล้วเหรอ เออสองเก้าสามแสนเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกเกือบสองแสนแล้วตอนนี้
ใช่ของหนูก็เพิ่มมาสามสี่แสนเหมือนกัน
นะครับ อืม ดีดี
ทั้งใน TikTok แล้วก็ Facebook เลยอ่ะ
อืม อ่ะก็ไม่ก็ไม่รบกวนน้องเขาแล้วนะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าจะขอถ่ายรูปตอนท้ายหน่อยแล้วกัน
แค่นี้เนาะ โอเคค่ะ โอเค
โอเคเดี๋ยวก่อนงั้นก็เดี๋ยวขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมไปติดตามเพจมีกี่เพจนะ
ค่ะค่ะ มี TikTok ค่ะ Good Night สาวมงไทยแล้วก็มีบ้านฟ้าก็คือ
อ่า
อ่าบ้านฟ้าแล้วกันเพราะว่าเผื่อเปรี้ยวไปลงแล้วมัน
เฟซบุ๊กไม่เป็นไรพูดได้เลย
ใช่ อ่ะ Facebook ก็ได้แล้วก็
อ่า
Good Night สาวมงไทยเหมือนกันค่ะฝากพี่ๆติดตามหนูด้วยนะคะ
อืมโอเคครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนี้
อันนี้ไหมพี่
ให้ให้อ่าขอบคุณมาก
เดี๋ยวลืม